อ่าน้าท๊อปโดนแล้วครับ รอแป๊บนึงครับ ครับ เรียบร้อย
สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆนะนะ ทุกๆท่านนะครับ อยู่กับผมในช่องน้าท๊อปนะครับ วันนี้ออกมาล่าชะโดเหมือนเดิม วันนี้เป็นเหยื่อ ปลาดุก ใส่ทุ่นครับปลาดุก นี่ น้ำลดเยอะมากครับที่ป่าผาก เดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันนะครับว่า จะกินหรือเปล่า หมายนี้มาสองสามครั้งนะครับ เอาอกไก่แล้วก็ตับไก่มาลอง ดึงอยู่ครับ แต่วัดยังไงก็ไม่ติดนะครับ อันนี้ลองเอาปลาดุกมาดู แล้วก็อกไก่ด้วย ปลากาย ไอ้กายขึ้นใกล้ๆนะครับ ลุ้นได้กันนะพี่ๆนะ ฝั่งนู้นครับน้าต้นงัดเมื่อกี้นี้ เหยื่อปลาดุกเหมือนกันครับ หลุดครับอมถึงสายช็อกนะ สายช็อกเป็นรอย แกบอก ไม่อยู่ครับหลุดครับ เออกินปลาดุกครับผม มาได้ครับผมปลาผาก เห็นว่าเขา กินไส้ปลาทูก็กินดี อันนี้ ผมหาไส้ปลาทูไม่ได้ก็เลยลองเอาปลาดุกมาลองดู หลังจากที่เอาตับไก่แล้วก็อกไก่มาลองหมดแล้ว มีดึงอยู่เหมือนกันแต่วัดไม่ติดไม่รู้มันเหมือนมันคาบ เหมือนปลามันเคี้ยวครับ ลองปลาดุกดู ลุ้นด้วยกันครับ ว่าจะได้แต้มไหม วิ่งดีมากปลาดุกตัวนี้ ไปซ้ายไปขวาไปซ้ายไปขวา อันนี้ผมลองปล่อย ทุ่นไม่ยาวประมาณ เมตร เมตรกว่าเมตรหนึ่ง ประมาณนั้น ไม่อยากให้มันลงลึกมากครับ กลัวไปติด พวกหญ้ารวบซอกหินใต้น้ำ แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าน้ำมันลึก กี่เมตรนะตรงนี้ น้ำค่อนข้างแห้งแล้ว อีกหน่อยก็ ขาดบวกแล้วครับตรงนู้น เดี๋ยวก็เดินได้แล้วตรงนี้ ถ้าข้ามไปฝั่งนู้นได้น่าจะมีลุ้นนะเพราะไม่มีคนกวนเลย ต้องนั่งเรือไปอย่างเดียวครับ แมนก็ต้องรอตรงนี้ แห้งเดินข้ามไม่ได้อยู่ ฝั่งด้านในด้านนู้นครับ เห็นจิบเยอะอยู่ ลุ้นด้วยกันครับมันจะมี ปลาเข้ามาฮุบเหยื่อหรือเปล่า วิ่งไปอย่างเดียวครับปลาดุก
อ่าน้าท๊อปโดนแล้วครับ รอแป๊บนึงครับ
ผมมิดอ่ะ
เสียงลอกลั่นแล้วครับ
แนวนอนเด้อ หาเอ้ยเบรกหมดนี่ เออ เออ
โอ้ยกว่าจะมาถึง
โหตัวใหญ่ครับตัวใหญ่
โอ้ย
ไม่
ปืนยิงกี่
เบิ่งมันสำรองปลาออก
ปืนยิงเดียว
เออ โอ้มิดเลย ปล่อยเบรกหายอ่ะปล่อยเข้าบ้านจัด
ให้น้าต้นยิงเอานะครับ เรียบร้อย
สายโหด
โอ้โห ไซส์ใหญ่ครับ
ตายเลย
จุดน็อก
อาทีเลยครับ
จุดน็อกฮะ <laughs> จุดน็อก
นอก
ใหญ่ครับผม
อู้ใหญ่ เบิ่มเพิ่มเบิ่มเบิ่มเลย เม่นเถอะคุณยิงเถอะ
นั่นแล้ว <laughs> จะจ่อเลย
อู้ใหญ่ห้าหก
สำเร็จจนได้ครับผม ดุกซิ่ง ปลดล็อกแล้วครับ เย้ นี่ครับเหยื่อปลาดุกของเรา เดี๋ยวเอาใส่กระชังไปแช่น้ำไว้ เดี๋ยวมีลุ้น ต่อครับ น่าจะมีลุ้นต่อ หนึ่งแต้มนะครับปลดล็อกแล้วครับผม ใหญ่อยู่ตัวนี้ โอเคครับ ให้ไปลุ้นติดตามรับชม ด้วยกันครับผม ดึงไปโคตรแรงครับดูครับรอยขย้ำ วัดเบ็ดไม่หลุดครับ แล้วมันกลายมาปักแบบนี้ได้ไง ดูครับรอยขย้ำครับ โอ้โหน่าเสียดายครับ เอาใหม่ครับผม จบแล้วทุกคนปลาดุกตัวสุดท้ายเมื่อกี้ เคลื่องไป หลุดไปเลย จบเลยทีนี้เดี๋ยว ไปเอาอกไก่กับ ปลาดุกที่ตายนะครับ หั่นเป็นท่อนลองดู เซ็งเลย ปลาดุกเหลือตัวสุดท้ายแล้วขาดอีก หน้าดินเงียบมากครับ เหยื่อก็เป็นอกไก่แล้วก็ ตับหมู ลองให้หมดครับ แต่ไส้ปลาทูไม่แน่ใจนะฝั่งนู้น มี น้าเขาเพิ่งมามาแป๊บเดียวได้ตัวหนึ่งแล้ว แต่ดูรถแล้วน่าจะแกน่าจะตกไส้ปลาทูครับเคยเห็นแกอยู่ แกน่าจะอ่อยไว้ฝั่งนู้น หลังจากปลาดุกหมดนี่ก็ เริ่มเงียบครับเหลือสองตัวสุดท้ายมั้ง ตรงนี้ปลาดุกยังเกาะเบ็ดเกี่ยวอยู่ ลุ้นกันต่อครับมันจะมีแต้มเพิ่มหรือเปล่า ลมมาแล้วทุกคนเหมือนฝนจะตกครับ ถ้าใครจะมาก็ แนะนำให้มาตอนช่วงเช้าๆนะครับ ลมนิ่ง อันนี้ผมเข้ามาประมาณสามโมงเพราะว่าตอนเช้าไป อ่างหนองมะเขือ น้ำลดไปเยอะเหมือนกัน แต่ก็ลม เลยตัดสินใจย้ายมานี่ ได้แต้มหนึ่งปลดล็อกครับหลังจากที่ออกทริปไป เก้าทริปครับ แห้วตลอดทริปนี้ก็ ปลดล็อกแล้วครับหนึ่งตัวไซส์ใหญ่ เดี๋ยวสู้กันอีกสักพักครับถ้า มีตัวยังไงเดี๋ยว คอยลุ้นด้วยกัน ลมเริ่มมาแล้วครับ ฝนตกนะฝั่งนู้น อ่ะลุ้นกันต่อครับพี่ๆนะ ตอนนี้ลงมาจากป่าผากแล้วครับฝนตก เดี๋ยวไปถึงบ้านเดี๋ยวลองไปชั่งปลาที่ได้ครับได้หนึ่งแต้มครับ ว่ามันกิโล ลองไปชั่งกันที่บ้านปลดล็อกแล้วครับจากจากที่แห้วมาเก้าทริปนะครับวันนี้จะกินยันกระดูกเลยครับ เก็บก็จะเก็บไว้ครับ <laughs> เจอกันที่บ้านครับ นี่ครับผม ห้าโลสองขีดครับ ลวกจิ้มครับวันนี้
นัว
โอเคครับผมปลดล็อกแล้วครับ ไปได้ครับถ้าใครอยากจะไปลองครับอ่างป่าผาก โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าฝากพี่ๆนะกดไลค์ ติดตามไว้ด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ ลวกจิ้มครับวันนี้ หิว ได้กินสักทีหนึ่ง ตามหามานาน วัดก็ไม่ติดสักทีเจอปลาดุกครับเรียบร้อยเลย มีโอกาสได้สามสี่ตัวนะ